ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ อัปเดตล้อนะคะ มีออฟโรดเข้าอีกหนึ่งชุดนะคะ ยางสวยๆปี ยี่สิบสอง เลยค่ะนะคะ แล้วก็มีแม็กอีแบนกว้าง แปดจุดห้าสี่ วงนะคะ ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ใครหาสเปคกว้าง แปดจุดห้า ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ แล้วก็มีแม็กใบพัดคอสมิกค่ะ ใส่รถตู้ได้นะคะ นี่ค่ะ ที อี ห้า รูนะคะ นี่ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ มีแม็กเวลออฟลึกนะคะ ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทด้วยนะคะ ที อี สามเจ็ด หยอดแดงค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีเวลออฟลึกนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ที อี หยอดแดงค่ะ ยาง สองหกห้า หกสี่สิบแปด นะคะ ก็ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ มาชมชุดแรกกันเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ แม็กซูดนะคะ ยาง สองหกห้า เจ็ดห้าสิบหก นะคะ อันนี้โดนฝนนะคะ มันก็เลยดูเยิ้มๆหน่อยนะคะ ล้อเพิ่งมานะคะ รีบถ่ายให้ชมเลยนะคะ ยางเป็นยางปี ยี่สิบสอง นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ ล้อสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ล้อออฟโรดขอบ สิบหก นะคะ ชุดนี้ค่ะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ แม็กลายดอกไม้นะคะ ยางฮันกุ๊ก สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก ค่ะ ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ล้อยางสวยๆเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ ขอบ สิบหก ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ ราคาชุดนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ แม็กอีแบนกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกค่ะ จัดไปนะคะ นี่ค่ะ แม็กอีแบนกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกค่ะนะคะ หยอดแดงด้วยนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ใครหาล้อสเปคกว้าง แปดจุดห้า ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ นี่ค่ะ แปดพัน เอ้ย เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แจ้งผิดนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ เอาไปเลยนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ แม็กอีแบนกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกเหมือนกันค่ะ ยางเป็น สองห้าห้า ห้าห้าสิบแปด ค่ะ อันนี้ก็ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ สียังดีอยู่นะคะ อันนี้คือโดนน้ำฝนนะคะ มันเลยเยิ้มนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ อันนี้ก็กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกค่ะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ค่ะ แม็ก อาร์ อี สามสิบ ค่ะ รถเก๋งใส่ได้นะคะ ยางเป็น สอง สาม สอง สอง ห้า สี่ ห้า สิบแปด ค่ะ รถเก๋ง ห้า รู หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ ห้า รู หนึ่งหนึ่งสี่ รถเก๋งก็ใส่ได้ค่ะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ใครหาสเปคใส่รถเก๋งค่ะ หลักพันเท่านั้นเลยนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ยางเป็น สอง สามห้ ห้าสี่ ห้าสิบแปดนะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกค่ะ รถเก๋งใส่ได้นะคะ ชุดนี้นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้ แม็ก อีแบนค่ะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นค่ะ ชุดนี้เอาไปนะคะ ยาง สองสามห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ นี่เลยค่ะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นค่ะ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ แม็กใบพัดล้องานคอสมิกค่ะ นะคะ ยางเป็น สองสามห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ รถตู้ สเปครถตู้ใส่ได้นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ นะคะ ราคาอยู่ที่ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มี แม็ก ที อี ค่ะ ล้องาน ล้องานไทยนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ยางไทยดีเซนติค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มี แม็กใบพัดค่ะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ล้อสวยๆเลยค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มี แม็กเวลออฟลึกค่ะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ชุดนี้เอาไป เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ ชุดนี้ค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้ แม็ก ที อี สามเจ็ด หยอดแดงนะคะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ยางตีแถมไปนะคะ ชุดนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางยังแน่นอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ แม็กเวลค่ะ ออฟลึกๆ ล้อเงาๆเลยนะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ อันนี้ก็ยางตีแถมไปเหมือนกันนะคะ ยางหน้า สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด ค่ะ ชุดนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่เลยนะคะ ดอกยางค่ะ อันนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้เป็น แม็ก ที อี สามเจ็ด หยอดแดงค่ะ ยางเป็น สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด นะคะ คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด ค่ะ ชุดนี้นะคะ ก็ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะ นะคะ ชุดนี้นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้คือล้อที่เข้าใหม่นะคะ ด้านในมีให้เลือกอีกเยอะนะคะ นี่ค่ะ ร้านยังไม่ทันได้จัดเลยนะคะ นี่ค่ะ ยังมีอันนี้อีกนะคะ อันนี้ แม็กเวลค่ะ ราคาเอาไป ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แม็กเวลออฟลึกค่ะ เป็นล้อยางตีแถมนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้ก็แม็กเวลออฟกระมังเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้ค่ะ แม็กเวลนะคะ เป็นยางตีแถมเหมือนกันนะคะ แม็กเวลออฟลึกยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ค่ะ ชุดนี้ก็อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้เป็นแม็กเวลออฟลึกนะคะ ยางก็เป็นตีแถมไปนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะแม็กเวลออฟลึก ห้า รูค่ะ ล้อยางตีแถมขายตามสภาพนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้แม็กเวลค่ะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ นี่ค่ะ อันนี้อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้ แม็ก อาร์ พี เอฟ วัน นะคะ ออฟลึกๆอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้นะคะ แม็กเวลออฟลึกงาน เอ็น ห้า ค่ะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้มี สี่ ล้อนะคะ นี่ค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ล้อเงาเลยนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ด้านนี้นะคะมีให้เลือกอีกหลายชุดเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นแม็กเวลออกอย่างนี้นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มี ที อี ค่ะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ การยกนะคะ หลักพันนะคะ นี่ค่ะ มีให้เลือกอีกหลายชุดเลยนะคะ นี่ค่ะ การยก ห้า รูอย่างนี้นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาท แม็กเวลค่ะ อันนี้ก็ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีแม็กเวลยาง สองห้าห้า ห้าสิบ นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ มาดูมาชมได้เลยนะคะ ที่ร้านพูลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า ค่ะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ นะคะ ใครมีล้อเดิมล้อแต่งอยากจะมา turn นะคะ turn ล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ นี่เลยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ